พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่เจ็ดข้อที่ห้าถึงข้อที่หกบันทึกว่า เพราะว่าถ้าเจ้าซ่อมทางและการกระทำของเจ้าจริงๆ ถ้าเจ้าให้ความยุติธรรมต่อกันและกันจริงๆ ถ้าเจ้าไม่ข่มเหงคนต่างด้าว ลูกกำพร้าพ่อหรือแม่ม่าย และไม่ทำให้โลหิตที่ไร้ความผิดต้องหลั่งออกจนถึงตายในที่นี้ และถ้าเจ้าทั้งหลายไม่ติดตามพระอื่นไปให้เจ็บตัวเอง ข้อคิดจากพระวจนะ ซ่อมแซมทางของตน หนึ่ง จงให้ความยุติธรรมแก่ทุกคน สอง จงเลิกข่มเหงคนที่ไร้ที่พึ่ง คนที่ขาดเสาหลัก ไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าว ลูกกำพร้า หรือหญิงม่ายก็ตาม สาม จงเลิกทำร้ายกันและกัน อย่าให้มือของเราเปื้อนเลือด อย่าทำให้โลหิตของผู้ใดตก สี่ จงเลิกติดตามพระเทียมเท็จ หรือสิ่งอนิจจัง จงติดตามพระเจ้าเที่ยงแท้แต่พระองค์เดียว ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ